แกนเนอร์รุ่นใหม่ความละเอียดเขาอยู่ที่ 200 ไมครอน ที่ทำเกี่ยวกับเหรียญพระหรืออะไรเงี้ยก็คือเหมาะมากๆนะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับเครื่องสแกนเนอร์รุ่นใหม่ ชื่อว่า Revopoint นะคะ ตัวเครื่องเป็นขนาดมินิเนาะเป็นรุ่นมินินะ อย่างแรกนะก็จะมีตัวคู่มือภาษาอังกฤษมาให้นะคะ มีแผ่น marker นะคะ แล้วก็จะมี แผ่น calibrate board นะ พร้อมกับ USB cable ไว้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ แล้วก็มีเป็นสาย mobile cable ไว้เชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะคะ แล้วก็จะมีตัว Type C adapter เผื่อโทรศัพท์ของใครไม่มีนะตัวนี้นะคะ ของเครื่องสแกนค่อนข้างเล็กมากเลยนะคะ เป็นขนาดมินินะคะ ค่อนข้างหน้าตาน่ารักเลยนะคะ อยากให้ดู เดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ จะเป็นเครื่องแบบนี้ นะคะ น่ารักมากนะคะ เป็น ผู้หญิงสามารถพกพาได้เลยนะ หรือว่าเราพกพาออกไปสแกนข้างนอกได้เลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็จะมีตัว ขา ถือกล้องนะคะ ก็เป็นขาตั้งกล้องเนาะ แล้วก็จะมี phone handle นะคะ ก็เอาไว้ใส่ที่เขามี phone handle มาเนาะ เพราะว่าเขาสามารถมีโหมดฟังก์ชันที่ใช้งานไร้สายโดยที่เราไม่ต้องเชื่อมต่อสายอะไรให้ยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน กล่องก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ หลังจากที่เรา unbox กันมาแล้วเนาะ เราจะมา ดูการเชื่อมต่อครั้งแรกของตัว Revopoint Mini แล้วก็การสแกนครั้งแรกของตัวเครื่องกัน เรามาดูกันว่าเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ทำยังไงบ้างนะคะสำหรับลูกค้าที่ได้ไปนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัว calibrate เนาะอย่างแรกคือจะลองเชื่อมต่อกับตัวคอมพิวเตอร์ก่อนนะคะ ก็จะเป็นตัว USB cable เนาะ วางไว้ก่อน ตัวเครื่องนะคะ ตัวนี้เขาจะมีที่ล็อกมาให้ แล้วก็ใส่ปกติเลยเหมือนเราใส่กล้องนะคะ แล้วก็ระวังนิดนึงท่านเอง โอเค แป๊บนึงนะคะ วางไว้ก่อน เสร็จแล้ววางไว้ก่อน เชื่อมต่อ กับ USB cable ก่อนนะคะ อย่างแรกนะคะ ลูกค้าสามารถโหลดโปรแกรมก่อนได้เลยนะ โปรแกรมของตัว Revopoint นะคะ ชื่อว่า Revo Scan ค่ะ โปรแกรมคอมพิวเตอร์สำหรับเครื่องสแกนเนอร์ Revopoint นะคะ ก็จะชื่อว่า Revo Scan นะคะ ลูกค้าสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะทาง Google นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อกันก่อน หลังจากที่เราเสียบเข้าไปแล้วเนาะ เราก็ refresh นิดนึง หรือว่ากด ให้ทางตัวโปรเจกต์มันขึ้นนะคะ มันก็เขียนว่าเราใช้เครื่องมินิอยู่นะคะ ข้างหลังก็จะขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้ขึ้นมานะคะ ลูกค้า โอเค เดี๋ยวจะตั้งวางไว้ก่อน อย่างแรกที่เราเข้ามาแล้วปุ๊บ เราจะต้องทำการ calibrate ตัวเครื่องนะคะ calibrate ก่อนนะคะ จะมีตัว ไว้วางแผ่น calibrate ด้วยเนาะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเขา calibrate ยังไง เมื่อเรากด calibrate เข้ามาแล้วเนาะ เรา อยู่ตรงกลางของตัวชิ้นงาน ตัวกากบาทเลขบวกอ่ะให้มันอยู่ตรงกลางตัวชิ้นงานเพื่อที่จะโฟกัสนะ แล้วเราก็ปรับแสงกันได้เลย อันนี้จะเป็น โปรแกรมต่างๆนะคะ ก็คือโปรแกรมของตัวเครื่องเนาะก็จะบอกว่าเราใช้ accuracy เท่าไหร่อยู่ standard high accuracy ตัวชิ้นงานเป็น feature ธรรมดาหรือว่าเราติด marker ไว้นะคะ แล้วก็ตัว color เราต้องการเก็บสีไหมเนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสามารถลองสแกนได้เลยนะ โอเคค่ะ สามารถกดได้ที่ตัวซอฟต์แวร์หรือว่าตัวเครื่องได้เลยนะคะ อันนี้เขาสแกนอยู่นะคะ เราก็ปล่อยให้เขาสแกนไปเลย โดยตัวเครื่อง Revopoint นะคะ จะเป็นการหลักการเป็น LED blue นะ ก็คือเป็นแสง LED นั่นเอง ซึ่งจะไม่สามารถสแกน ในพื้นที่ที่มีความสว่างได้นะคะ ลูกค้าก็คือต้องสแกนในห้องนะคะ ไม่สามารถสแกนที่ outdoor ได้พูดง่ายๆก็คือปรับ ตัวฐานนิดนึง โอเค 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 เขาจะเป็น auto exposure นะ ก็คือเรื่องแสงเนาะเขาก็จะ auto ให้เรา แล้วก็ ตัวฐาน ตรงนี้ ดูว่าเก็บครบหรือยังนะคะ ถ้าสำหรับการใช้ตัว turntable เนาะก็ดูว่าตัวฐานของตัวชิ้นงานของเราเขาเก็บได้ครบยังถ้าครบแล้วโอเค เราจบ เรา pause ได้เลยนะคะ กด pause ก็กดตรงนี้ได้หรือว่ากดที่หน้าจอได้เลยนะคะโอเค เมื่อเสร็จแล้วเรากด complete ได้เลยนะคะ เห็นว่าจะมีงานที่ยังเก็บไม่หมดเนาะตรงใต้คางนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปปิดผิวข้างนอกได้อยู่แล้ว เรากดที่ one click edit นะคะ เพื่อที่จะ ดูผิวงานเนาะ apply ไปก่อนเลย คือเขาจะ คล้ายๆกับตัว mesh model ก็คือจะจัดเรียงตัว mesh ของตัว polygon ให้เรานะคะ แล้วก็เครื่องตรงนี้นะคะ สามารถสแกนมินิเนาะด้วยความที่เขามินิสามารถสแกนงานได้ใหญ่สุดคือ 10 เซนติเมตรแล้วความละเอียดเขาอยู่ที่ 200 ไมครอนนะคะ ลูกค้า พวกที่ทำเกี่ยวกับเหรียญพระหรืออะไรเงี้ยก็คือเหมาะมากๆนะ เอาไปทำซีบัตรต่อได้นะคะ